สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือการฝึกรักตัวเองค่ะ
ครับผม
คือมันมีคำถามหนึ่งที่ค้างคาใจมาตลอดเลยนะคะว่าทำไมคนที่ดูแลคนอื่นเก่งมาก เข้าใจความรู้สึกคนอื่นไปหมด
แต่กลับดูแลใจตัวเองไม่เป็น
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนมีช่องว่างอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น ซึ่งสคริปต์ที่เราจะมาคุยกันวันนี้เขาพูดถึงเรื่องนี้ได้น่าสนใจมาก
ครับ เป็นประเด็นที่สำคัญมากในยุคนี้เลยนะ ที่เหมือนเราถูกกดดันให้ต้องดีต้อง perfect อยู่ตลอดเวลา
จริงค่ะ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจในเนื้อหานี้คือ เขาพยายามจะทลายความเชื่อผิดๆอันหนึ่งไปก่อนเลย คือความคิดที่ว่าการรักตัวเองมันเท่ากับความเห็นแก่ตัว ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมือนกำแพงด่านแรกเลยครับ ที่หลายคนก้าวข้ามไม่ได้
ใช่เลยค่ะ พอพูดถึงกำแพงนะคะ นึกถึงประโยคนึงในเนื้อหาที่อ่านแล้วแบบต้องหยุดคิดเลย เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ดูแลคนอื่นเก่ง เข้าใจคนอื่นเก่ง แต่กลับไม่ค่อยเข้าใจตัวเอง คุณมาถูกที่แล้ว
อืม
มันเหมือนกันการบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ความรู้สึกนี้มันมีอยู่จริง แล้วคุณไม่ได้แปลกเลย
ครับ คือเขาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้สำรวจความรู้สึกตัวเองก่อน โดยที่ไม่ต้องรีบไปตัดสินว่ามันถูกหรือผิด
ซึ่งประเด็นแรกที่เนื้อหานี้เขาพาเราไปดูก็คือการนิยามคำว่ารักตัวเองกันใหม่หมดเลยค่ะ มีประโยคนึงที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าคนที่รักตัวเองเป็นจะรักคนอื่นได้อย่างไม่ฝืน คือคอนเซปต์มันดีนะคะ แต่ก็แอบคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ บางทีการทุ่มเทให้คนอื่นจนลืมตัวเองไปบ้าง มันก็เป็นธรรมชาติของความรักหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะนี่คือจุดที่คนสับสนกันเยอะที่สุดเลย ในสคริปต์เขาใช้ภาพเปรียบเทียบที่คลาสสิกแต่ทรงพลังมากครับ คือภาพของแก้วน้ำครับ
อ๋อ แก้วน้ำ
เขาอธิบายว่าถ้าใจเราเหมือนแก้วน้ำที่มันว่างเปล่า แต่เรายังพยายามจะเทน้ำในแก้วที่ไม่มีเนี่ยให้คนอื่นอยู่เรื่อยๆ
อืม
สุดท้ายคนที่จะล้มก่อน ก็คือตัวเราเอง การให้แบบนั้นมันคือการสละจนตัวเองไม่เหลืออะไร ซึ่งนั่นคือเส้นแบ่งที่ชัดเจนเลยครับ แต่ถ้าจะให้วิเคราะห์ลึกลงไปอีกนิดนึง ภาพแก้วน้ำก็อาจจะมีข้อจำกัดเหมือนกันนะ
ข้อจำกัดเหรอคะ ยังไงคะ
ครับ คือภาพของแก้วน้ำเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าพลังใจเป็นทรัพยากรที่มีวันหมด แล้วมันอาจจะสร้างความกดดันไปอีกแบบว่า แย่แล้วพลังใจฉันใกล้หมดแก้วแล้ว แต่ถ้าเราลองต่อยอดจากที่สคริปต์นี้ปูทางไว้ เราอาจจะมองว่าใจเราไม่ใช่แก้ว แต่เป็นสวนครับ
สวน
ครับ ส่วนที่เราต้องคอยรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย มันไม่ได้มีวันเต็มหรือหมด แต่มันสามารถเติบโตงอกงามได้เรื่อยๆ การรักตัวเองเลยไม่ใช่แค่การเติม แต่คือการบำรุงดูแลให้สวนในใจเรามันอุดมสมบูรณ์ เพื่อที่เราจะได้แบ่งปันดอกไม้ผลไม้จากสวนของเราให้คนอื่นได้ แบบไม่มีที่สิ้นสุด
โห จากแก้วน้ำมาเป็นสวนเนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ มันให้ความรู้สึกของการเติบโตมากกว่าการใช้แล้วหมดไปจริง ๆ พอเราเข้าใจภาพนี้แล้ว เนื้อหาก็พาเราไปดูสัญญาณเตือนค่ะ ว่าสวนในใจเราเนี่ยกำลังจะแห้งเหี่ยว ซึ่งหลายข้อเป็นอะไรที่เราทำกันจนชินเลย
ใช่ครับ และการที่เราตระหนักรู้ถึงสัญญาณพวกนี้เนี่ยคือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดเลย
ที่อ่านแล้วสะดุดเลยคือข้อแรกค่ะ รู้สึกผิดเวลาได้พักผ่อน
โอ้โห อันนี้จริงมาก
มันแปลกมากที่เราทำงานหนักก็เพื่อจะได้พัก แต่พอได้พักจริง ๆ กลับรู้สึกผิดซะงั้น แล้วก็อีกข้อ โทษตัวเองด้วยคำพูดที่รุนแรง คือเสียงในหัวเราบางทีมันโหดร้ายกว่าใครในโลกนี้อีกนะคะ เราไม่กล้าพูดคำพวกนั้นกับเพื่อน แต่เราพูดกับตัวเองทุกวัน
ครับ
และข้อสุดท้ายที่คิดว่าจริงมากๆ คือ ใจดีกับทุกคน ยกเว้นตัวเอง
ยกเว้นตัวเอง
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเจาะลึกลงไปในทางจิตวิทยานะครับ พฤติกรรมพวกนี้มันมีรากเดียวกันเลย คือการเอาคุณค่าในตัวเองไปผูกไว้กับสิ่งภายนอก
สิ่งภายนอก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นประโยชน์หรือ productivity เราถูกสอนมาว่า คนมีค่าคือคนที่ทำงานสร้างผลงาน ดังนั้นการหยุดพักจึงเท่ากับการไร้ค่าในช่วงเวลานั้น แต่สิ่งที่ผมชื่นชมในเนื้อหานี้มาก คือการใช้ภาษาที่อ่อนโยน อย่างประโยคที่ว่า คุณไม่ได้แย่ คุณแค่ไม่เคยถูกสอนให้รักตัวเองอย่างถูกวิธี
ประโยคนี้ทรงพลังมากค่ะ มันเหมือนช่วยปลดภาระออกจากบ่าได้เยอะเลยอะ
ครับ มันปลอบโยนได้ดีในเบื้องต้น แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ มันก็อาจจะกลายเป็นข้ออ้างได้เหมือนกันนะ
อ๋อ
คืออาจจะทำให้เราไม่ยอมรับผิดชอบความรู้สึกตัวเอง สิ่งสำคัญคือต้องสร้างสมดุลครับ ระหว่างการเข้าใจอดีตกับการลงมือสร้างนิสัยใหม่ในปัจจุบัน การยอมรับว่าโอเค ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่เคยถูกสอนเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ก้าวต่อไปที่สำคัญกว่าคือ แล้ววันนี้เราจะเริ่มสอนตัวเองยังไง
ชัดเจนเลยค่ะ คือปลอบใจได้แต่อย่าใช้เป็นข้ออ้าง โอเคค่ะ พอเราเห็นปัญหาเห็นสัญญาณเตือนแล้ว ส่วนที่ยากที่สุดก็มาถึง แล้วจะทำยังไงต่อ ซึ่งในเนื้อหาก็แนะนำวิธีปฏิบัติที่จับต้องได้ แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่า ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ข้อแรกที่เขาแนะนำคือ เริ่มจากการฟังใจตัวเอง แค่นั้นเลยค่ะ ฟังดูง่ายแต่ทำไมมันยากจังคะ
เพราะเราอยู่ในโลกที่เสียงภายนอกมันดังกว่าเสียงภายในเสมอเลยครับ
จริงค่ะ
ทั้งเสียงแจ้งเตือนมือถือ เสียงความคาดหวังจากคนอื่น เสียงสังคม การฝึกฟังใจตัวเอง หรือที่เรียกว่าการตระหนักรู้ในอารมณ์เนี่ย จึงเป็นการฝึกที่สวนกระแสมาก วิธีที่สคริปต์แนะนำมันเรียบง่ายมากครับ คือแค่หาเวลาเงียบๆวันละไม่กี่นาที แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่
แค่นั้นเลยเหรอคะ
ครับ โดยมีกติกาข้อเดียวคือ ห้ามตัดสิน ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องบอกว่าดีหรือไม่ดี แค่รับรู้มัน เหมือนเราดูพยากรณ์อากาศในใจ อ๋อ วันนี้ในใจมีเมฆเศร้าๆ อ๋อ ตอนนี้มีพายุความโกรธกำลังก่อตัว แค่นี้เลยครับ มันคือการส่งสัญญาณให้ตัวเองรู้ว่า ทุกความรู้สึกของเธอมีความหมายนะ ฉันพร้อมจะรับฟัง ซึ่งเป็นรากฐานของทุกอย่างเลย
แค่รับรู้ไม่ต้องทำอะไรต่อ เป็นคอนเซปต์ที่ต้องฝึกจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอเราเริ่มฟังเสียงข้างในแล้ว ข้อต่อมาที่เนื้อหาพูดถึงคือ การเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเอง
ครับ
หรือก็คือเปลี่ยนเจ้าเสียงวิจารณ์ในหัวที่มันโหดร้าย ให้กลายเป็นเสียงที่อ่อนโยนขึ้น
ใช่ครับ นี่คือแก่นของสิ่งที่เรียกว่า ความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion และที่น่าทึ่งคือมีงานวิจัยของดรคริสตินเนฟผู้บุกเบิกเรื่องนี้เลย เขาพบว่าคนที่มี self compassion สูง ไม่ได้กลายเป็นคนขี้เกียจหรือปล่อยปละละเลยตัวเองนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่กลับมีแรงจูงใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ
น่าสนใจมากค่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
เพราะพวกเขามองความผิดพลาดเป็นบทเรียนไม่ใช่หลักฐานของความล้มเหลวครับ ลองคิดดูนะครับ ระหว่างเพื่อนที่คอยซ้ำเติมว่า เห็นไหมบอกแล้วว่าทำไม่ได้แย่จริง ๆ กับเพื่อนที่ตบไหล่แล้วบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ล้มแล้วก็ลุกใหม่ได้ ลองดูอีกที เราอยากจะลุกขึ้นสู้ต่อเพราะคำพูดของเพื่อนคนไหนล่ะครับ
คนที่สองแน่นอนค่ะ
การฝึก self compassion คือการฝึกเป็นเพื่อนคนนั้นให้กับตัวเองครับ เริ่มง่าย ๆ เลย จากการเปลี่ยนคำพูดในหัวจาก ฉันมันโง่จริง ๆ ที่ทำพลาด เป็น ไม่เป็นไรนะ ใครๆ ก็พลาดกันได้ นี่เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้
อืม
มันอาจจะรู้สึกฝืนๆในตอนแรก แต่เหมือนการฝึกกล้ามเนื้อครับ ยิ่งฝึกบ่อยเสียงที่อ่อนโยนนี้ก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น
พอพูดถึงการเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเอง มันก็นึกถึงอีกอย่างเลยค่ะ คือเราจะใจดีกับตัวเองได้ยังไง ถ้าเรายังยอมให้คนอื่นเข้ามากินพลังงานของเราจนหมด ซึ่งนี่ก็คือเรื่องการตั้งขอบเขตที่ในเนื้อหาพูดถึงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเลย
แต่ประเด็นนี้ส่วนตัวว่ายากที่สุดเลยนะคะ ในเนื้อหาบอกว่าขอบเขตไม่ใช่กำแพง แต่คือพื้นที่ปลอดภัยของหัวใจ เป็นคำที่สวยงามมาก แต่ในชีวิตจริงการพูดว่าไม่หรือไม่ไหว มันเหมือนการสร้างความขัดแย้งเลย เราจะจัดการกับความรู้สึกผิดที่ตามมายังไงคะ
นี่คือหัวใจของความยากเลยครับ ความรู้สึกผิดนั่นน่ะ สิ่งที่สคริปต์นี้พยายามจะสื่อ คือการเปลี่ยนมุมมองต่อความรู้สึกผิดนั้นครับ แทนที่จะมองว่าความรู้สึกผิดคือสัญญาณว่าเราทำผิด ให้ลองมองว่ามันคืออาการข้างเคียงของการเติบโต
อาการข้างเคียงของการเติบโต
ครับ หรือ growing pains เหมือนเวลาเราเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆ แล้วปวดกล้ามเนื้อนั่นแหละ การตั้งขอบเขตครั้งแรกๆก็จะรู้สึกปวดใจคล้ายๆกัน วิธีรับมือคือต้องเริ่มจากขอบเขตเล็ก ๆ ที่ความเสี่ยงต่ำก่อน อาจจะไม่ใช่การปฏิเสธโปรเจกต์ใหญ่ของเจ้านาย แต่เป็นการบอกเพื่อนว่า เย็นนี้ขอพักก่อนนะ ไม่ค่อยไหวเลย แล้วสังเกตความรู้สึกตัวเอง
อ๋อ เริ่มจากเล็ก
ครับ การตั้งขอบเขตมันคือการบอกตัวเองและคนอื่นว่าพลังงานของฉันมีค่า และฉันมีสิทธิ์ที่จะดูแลรักษามัน ไม่ใช่การผลักไสใครออกไป
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ จากเรื่องของการปฏิเสธ กลายเป็นการดูแลรักษา แล้วมันก็เชื่อมไปถึงประเด็นสุดท้ายที่คิดว่าเป็นไฮไลท์เลย คือเรื่องของการยอมรับความอ่อนแอค่ะ มีประโยคหนึ่งที่ชอบมากคือ การรักตัวเองไม่ได้แปลว่าต้องเข้มแข็งตลอดเวลา
ใช่เลยครับ สังคมเรามักจะให้คุณค่ากับความเข้มแข็ง ความเป็นนักสู้ แต่เนื้อหานี้กลับมาชี้ให้เห็นความจริงอีกด้านว่า บางครั้งการกระทำที่แสดงถึงความรักตัวเองอย่างสูงสุด อาจหมายถึงการยอมด้วยซ้ำยอมในที่นี้ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ
ยอม
แต่คือการยอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเอง
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การยอมร้องไห้เมื่อเสียใจ แทนที่จะเก็บกดมันไว้ แล้วบอกตัวเองว่า ต้องเข้มแข็งสิ หรือการยอมนอนทั้งวันในวันที่หมดแรงจริง ๆ โดยไม่รู้สึกผิด หรือแม้กระทั่งการยอมรับว่าวันนี้เราไม่เก่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างได้ดีตลอดเวลาคำว่ายอมไม่เก่งนี่ปลดปล่อยมากเลยนะครับ
มากจริง ๆ ค่ะ
มาก ๆ ครับ และเนื้อหาก็สรุปแนวคิดนี้ไว้อย่างสวยงามว่า อย่าเอาความอ่อนแอมาเป็นเหตุผลในการเกลียดตัวเอง เพราะมันคือส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ การอนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอได้ คือที่สุดของการแสดงความรักต่อตัวเองแล้วครับ เพราะมันคือการยอมรับตัวตนของเราอย่างที่มันเป็น โดยไม่มีเงื่อนไขว่า เธอต้องเข้มแข็งก่อนนะ ฉันถึงจะรักเธอ
ฟังแล้วเหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจเลยค่ะ หลังจากที่เราได้เจาะลึกเนื้อหาทั้งหมดนี้กันมา ขอสรุปเป็นแก่นความคิดที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้สักหน่อยนะคะ ข้อแรกเลยคือการเปลี่ยนมุมมองว่าการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นการดูแลสวนในใจของเราให้งอกงาม เพื่อจะได้มีสิ่งดีๆ แบ่งปันให้คนอื่นอย่างยั่งยืน
ยอดเยี่ยมเลยครับ
ข้อ 2 คือการฝึกเป็นนักสืบในชีวิตประจำวัน คอยสังเกตสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่บอกว่าสวนของเรากำลังต้องการการดูแล เช่น ความรู้สึกผิดเวลาพัก หรือเสียงวิจารณ์ในหัวที่ดังเกินไป
ครับผม
และสุดท้ายก็คือ เครื่องมือที่เราเริ่มฝึกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการจัดเวลาฟังเสียงในใจโดยไม่ตัดสิน การเปลี่ยนเสียงในหัวให้เหมือนเพื่อนที่ใจดี แล้วก็การฝึกตั้งขอบเขตเล็ก ๆ เพื่อปกป้องพลังงานของเรา
เป็นการสรุปที่ครบถ้วนและนำไปใช้ต่อได้จริงมากครับ และถ้าจะให้ผมเน้นย้ำแก่นความคิดที่สำคัญที่สุดจากเนื้อหานี้ก็คือ ประโยคในช่วงท้ายที่ว่า เรามีคุณค่าไม่ใช่เพราะเราทำได้ดีแค่ไหน แต่เพราะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สมควรถูกรัก
คุณค่าของเราไม่ได้ผูกติดอยู่กับความสำเร็จ แต่มันคือคุณค่าที่มีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน และอยากจะให้กำลังใจเพิ่มเติม เหมือนที่สคริปต์บอกไว้ว่า การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่เริ่มการจากการไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำๆด้วยคำพูดหรือการกระทำนั่นก็ถือเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่และสวยงามมากแล้วค่ะ
เป็นข้อความที่ทรงพลังและให้กำลังใจมากๆเลยครับ ขอบคุณที่มาร่วมสำรวจหัวข้อที่ทั้งลึกซึ้งและจำเป็นนี้ด้วยกันนะครับ
ยินดีมากและขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางมากับเราในวันนี้ด้วยค่ะ ก่อนจะจากกันไป อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่ต่อยอดมาจากเนื้อหาในวันนี้ ให้เราได้นำกลับไปใคร่ครวญกันต่อนะคะ ถ้าการฝึกรักตัวเอง เปรียบเหมือนการเรียนรู้ภาษาใหม่ และวันนี้คือวันแรกของการเรียนคำแรกที่เราจะเลือกพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุด คือคำว่าอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดูแลสวนในใจตัวเองดีๆนะครับ